ทุกคน วันนี้ถึงกับต้องแกะห่อออกมาเลย นี่คือลูกรักที่สุดของผมแล้วครับ รักยิ่งกว่าไข่ในหิน ต้องเซฟเป็นอย่างดี มันคือ Nokia 8910i นะครับ มันจะมีตัวรุ่นธรรมดากับตัว i ตัว i นี่จะเป็นจอสี ซึ่งราคาก็จะแพงกว่าจอธรรมดาขึ้นไปอีก แล้วดูน้องนะครับ ฟึบ นี่สไลด์ขึ้นได้แบบนี้ ตัวเครื่องทำจากไทเทเนียมนะครับ โอ้โห เป็นของแรมากๆเลยครับ สภาพสวยๆแบบนี้ ลองเปิดฝาหลังมาดูยังมีไปรษณีย์โทรเลขอยู่เลย วินเทจสุดๆครับ เดี๋ยวมาลองใส่แบตเปิดเครื่องให้ดูหน้าตากันนิดนึงนะ นานๆผมจะเอาออกมาเปิดเครื่องสักทีหนึ่ง เพราะว่าเสียดายจอนะครับ กลัวจอมันมีปัญหาก็เลยต้องเก็บเป็นอย่างดี นี่ครับหน้าตาเมนู จอมันจะเป็นสี 4,000 กว่าสีนะ ถ้าผมจำไม่ผิด สมัยก่อนจอ 4,000 กว่าสีนี่ก็คือ